เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่ในเรื่องของการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง skill monster นะฮะคือผมอ่าน patch แล้วผมรู้สึกแค่แบบอะไรเนี่ยคือมันมีหลายตัวที่ผมโดนเด้งมาเยอะมากๆ คือปกติมันก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วใช่ไหมมึงจะให้กูลดลงอีกเหรอโอ้โหโคตรเซ็งเลยนะครับอ่ะอันดับแรกเรามาพูดถึงสไนธาตุไฟก่อน skill ติดตัวของสไนไฟเนี่ยปกติมันจะลดเกราะสอง turn ใช่ไหมอ่ะมุมมองผมผมมองว่าอันนี้ดีขึ้นเพราะมันเหลือหนึ่ง turn มันยังโอเคไงคือคุณลดเกราะสอง turn อัตโนมัตินะมันเป็นอะไรที่แบบแย่มากนะ <laughs> มันแย่มากๆนะผมแนะนำว่าเออหนึ่ง turn ผมว่า make sense แหละนะครับผมแล้วก็ผีน้อยนะครับผมเพิ่มระยะ cooldown เป็นจากสาม turn เป็นสี่ turn อันนี้โอเคนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะไอผีน้อยทุกธาตุน้ำไฟมืดเนี่ยจาก skill เหมือนกับ skill heal มันอาจจะเพิ่ม cooldown เพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับเพราะมัน heal เยอะเกินนะครับผม อันนี้คือเจอ อาร์ ที เอ ทีไรบรรลัยทุกทีนะครับก็อ่ะถือว่า make sense นะครับผมต่อมาครับผมในเรื่องของการอ่าโอนิมุชะแล้วกันโอนิมุชะที่ผมว่า peak ที่สุดก็คือโอนิมุชะลมนะครับผมก็โจมตีของ turn ตัวเองนะครับผมจะสร้างความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกมัน ยี่สิบ ตอนนี้เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไปแล้วนะครับก็ผมมองว่าท่านลมจริงก็โกงไปไหมก็โกงไปแหละแต่ว่ามัน <laughs> ใครคือมันมีข้อเสียมันเป็นดาบสองคมให้ตัวเองนะก็คือลดเลือดตัวเองด้วยแล้วก็สร้างความเสียหายประมาณนั้นผมก็เลยมองว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปหรือเปล่า <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่นะกำลังโอเคก็ก็แบบดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นดาบสองง่ามไงเออก็คือลดเลือดตัวเองด้วยถึงแม้ทำ damage แรงก็จริงแต่ว่าคุณก็มีโอกาสตายสูงเหมือนกันอ่ะ feel ประมาณนั้นนะครับผมโอนี้ธาตุลมนะครับส่วนโอนี้มืดนะครับ skill ติดตัวการโจมตีจะไม่ติด cri นะครับเมื่อโจมตีศัตรูและจะเพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นจากห้าสิบนะครับผมตอนแรกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เหลือแค่สามสิบอันนี้ถือว่าดีเพราะว่าโอนี้ธาตุมืดเนี่ยคือมันตีแรงเกินมันตีแรงกว่าโอนี้ไฟค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ skill มันโกงด้วยนะครับผมส่วนเรื่องของเอ็มไบสันไฟนะครับผมก็คือดีขึ้นอันนี้ผมชอบก็คือปกติน้องจะมีโอกาสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดเกจนะครับแต่ละครั้งนะเน้นนะเพราะว่าแต่ละครั้งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดเกจทีนี้มันปรับไปเหลือสิบห้าอันนี้ถือว่า make sense คุณคิดสภาพนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกลี้ยงหลอด <laughs> คือมึงไม่ต้องมีคำว่าแม่นแม่นยำต้านทานอะไรมาเกี่ยวเลยนะคือแบบแทบจะเกลี้ยงหลอดได้เลยเนี้ยมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคขึ้นอืมเอ็มมันสันเอ็มไบสันเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับก็ดีแล้วแหละที่ควรค่ากับการปรับนะครับ Slayer ไฟนะครับผม Slayer ไฟนี้ถือว่าดีขึ้นครับการโจมตีแต่ละครั้งจะลดเกจอ่าของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนแรกนะครับตอนนี้เหลือ สิบห้า ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าอ่าสามสิบเปอร์เยอะไปนะครับสามสิบเปอร์เยอะไปมากๆนะครับผมอันดับแรกผมอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยผมอ่านเจอแล้วผม stun เลยเนี่ยวาลคิรี่แสงครับผม ลดโอกาสการโจมตีแบบโดนติด cri ลง สามสิบ จาก สามสิบ เหลือ สิบห้า คือฮัลโหลมึงมึงต้องเข้าเข้าใจคำว่าแยกแยะนะ <laughs> คือวาคิวรี่อ่ะ skill สองมันใบ้เว้ยแล้วคือ passive มันจริง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับ buff แดงก็จริง ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงแม้จะกัน cri ให้เพื่อนก็จริง แต่ถามจริงเหอะ มันกันให้จริงเหรอ เท่าที่เล่นมาเนี่ยแทบจะไม่โดนไม่โดนไม่โดนแบบคำว่าลด cri เลยนะ ส่วนมากจะโดนโดน cri ทุกดอกเลยนะ คือฮัลโหลนาย นายต้อง <laughs> นายต้องทำความเข้าใจใหม่นะให้เพื่อน เออ และที่สำคัญนะไอ้ตระกูลวานรกเนี่ยมันแพ้โอนินะครับผม เออถึงแม้ว่ามันจะไม่ตี cri ก็จริงแต่เอาเอาโอนิมายืนค้ำอ่ะมันก็แพ้อยู่ดี ก็เลยแบบ <tsk> ยังวะคือว่าแสงแบบไม่นอกจากไม่ได้ถูกปรับแล้ว ยังจะถูกลบอีกลด nerf ลงอีกคือแบบตอนแรกผมอ่านไปถึงตัวนึงแบบเฮ้ยวาแสงกูยังกากเลยแล้ว <laughs> ยังจะกากมาอีกเลยเนี่ยคือแบบ oh my god คือน้ำตาแทบไหลอ่ะผมแทบจะร้องไห้นะผม แล้วก็วาคิรี่ทั่วไปนะครับผมก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อาจจะเพิ่ม เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย จริงเหรอ skill สองนี่นะ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มเอ่อ skill cooldown เพิ่มขึ้นหนึ่ง turn ถือว่าดี skill สองของน้องเนี่ยปกติมันจะเป็นใบใช่ไหมเออถือว่าดีถือว่าดีใบด้วยแล้วก็เพิ่ม cooldown ด้วยก็ก็ก็โอเคก็โอเคอืม วาคิรี่น้ำครับลดเวลา cooldown จากสามจากสี่ turn เหลือสาม turn อันนี้ผมว่า make sense ธาตุไฟจากสาม turn เออจากสี่ turn เหลือสาม turn โอเค make sense ธาตุแสงจากสี่ turn เหลือสาม turn ผมว่า make sense ก็คือ skill ที่อ่าสองของน้องเนี่ยมันมันนานจนเกินไปเว้ยจนทำให้ผมรู้สึกแบบรำคาญอ่ะเข้าใจ feel ไหมคือแม่งกว่าจะ cooldown มาแต่ละทีนี่คือไม่ได้ตีนะครับอ่ะถือว่าในมุมมองผมผมมองว่าเออว่าตระกูลวาน่าน่าเล่นขึ้นนะก็คือ skill สองของน้องเนี่ยปกติมันมันใบ้ด้วยใช่ไหมมันใบ้ด้วยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดมันใบ้แล้วทีนี้มันสามารถที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ cooldown ได้อีกถือว่าใช้ได้นะครับผม อืมฮึถือว่าดีถือว่าดี ใบ้ด้วยติดสถานะ cooldown ด้วยสสถานะ cooldown นั้นจะเป็น skill ที่หนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม วาคิรี่ลมนะครับผมก็ก่อนอ่าเรามาอ่านหลังเลยเนาะ อ่าโจมตีศัตรูเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายหากศัตรูตายจะกลายเป็นอมตะหนึ่ง turn และจะ reset cooldown skill อ่า skill สามเอ้ยถือว่าดี วาคิรี่ลมน่าเล่นขึ้นเยอะมากๆนะครับเพราะว่าปกติวาคิรี่ลมเนี่ยปกติถ้า skill สองเสร็จใช่ไหมคือมันจะ heal ให้ตัวเองนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้ แล้วถ้าศัตรูตายเนี่ยมันจะสร้างโล่ให้ตัวเองนะครับหนึ่งโล่นะครับถือว่าโอเค make sense นะครับถือว่าใช้ได้นะครับวาคิรี่มืดวาคิรี่มืดควรปรับนานแล้วจริงๆเพื่อนเพราะมันกากมาก อ่าโจมตีศัตรูเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายหากศัตรูตายจะกลายเป็นอมตะหนึ่ง turn นะครับผมและจะ reset cooldown skill แร็กนาร็อกนะครับผมถือว่าดี skill สองก็จะคล้ายๆกับอ่าวาวา ธาตุลมเลยคล้ายๆกันนะครับผมก็ skill แร็กนาร็อกถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงมากนะแร็กนาร็อกก็คือ skill สามของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีหมู่นะครับและที่สำคัญก็คือจะเป็นการอ่าลดเลือดฝั่งเราด้วยนะครับมันเป็นข้อเสียนะแต่ว่าในมุมมองของผมผมมองว่า skill สามค่อนข้างแรงมากนะครับผมก็เป็น monster สายโจมตี เอช พี นะถือว่าใช้ได้นะครับผมจอมขมังเวทธาตุน้ำอันนี้ส่วนตัวผมว่ามัน ส่วนตัวผมนะไม่ไม่ค่อยเจอนะครับผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เอฟเฟกต์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสร้างหินเวทหินวิญญาณหนึ่งก้อนเมื่อเริ่มการต่อสู้ถือว่าเป็นจุดดีนะครับผมการสร้างผมถ้าจำไม่ผิดมันเป็นการชุบมั้งนะครับผมน่าจะเหมือนกับประมาณเพื่อนตายแล้วก็สามารถชุบได้นะครับโดยที่เลือดไม่เยอะมากนะครับถือว่า make sense ส่วนธาตุลม ธาตุลมโมโม่นะครับควรปรับได้แล้วนะฮัลโหลนะครับผมลมโมโม่นะครับผมก็เราอ่าน skill ปรับเลยแล้วกันเนาะทุกครั้งที่พรรคพวกโจมทุกครั้งที่พรรคพวกโจมตีศัตรูนะครับเน้นนะถ้าเพื่อนเราไปโจมตีศัตรูเนี่ย พลังโจมตีและพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามร้อยนะครับก็จะเพิ่มให้ตัวโมโม่เองนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่มให้ทั้งทีมไหมแต่ผมว่าเพิ่มให้โมโม่เองนะอันนี้ผมว่า make sense นะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนออกไปโจมตีนะครับแล้วก็เราจะได้ทั้งพลังโจมโจมตีด้วยและพลังป้องกันเพิ่มขึ้นทีละสิบด้วยนะถือว่าใช้ได้ ถ้าตันสาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสามสิบครั้งในการออกไปโจมตีนะฮะเพื่อนเรามีทั้งหมดไม่นับตัวเราก็สามคนเนาะก็เท่ากับเราต้องไปโจมตีสิบครั้งนั่นเองครับถือว่า make sense นะครับผมทูตสวรรค์นะครับไฟความมืดนะครับผมก็ skill หลังนะครับผมโจมตีศัตรูด้วยเปลวไฟนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นนะที่จะโอ้ยลดพลังป้องกันของศัตรูลงหนึ่ง turn นะครับและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn ความเสียหายจะต่อต่อความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกัน skill นี้แม่งโกงมากทุกคน คือ skill เนี้ยมันเกราะแตกได้ครับผมแล้วก็สามารถแจกพิษได้ด้วยคือ monster ตัวไหนก็ตามที่สามารถทำในเรื่องของการเกราะแตกได้เป็น monster ที่นรกมากถ้าเราไม่มีปีกนี่คือบรรลัยเลยนะครับบอกก่อนนะครับ ผมว่า arc ไฟน่าจะแบบมีบทบาทค่อนข้างเยอะมากส่วน arc น้ำ arc แสง arc ลมนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันพรรคพวกเป้าหมายเป็นสอง turn จาก skill ที่สามหรือเปล่าจาก skill ที่สามนะครับผมดูทรงแล้วนะครับผม อ่า ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะแต่ผมอยากให้ skill ที่สองมันสามารถถอนในเรื่องของ buff แดงได้ด้วยถือว่าน่าจะ make sense นะครับผมยูนิคอร์นธาตุน้ำธาตุสว่างนะครับผมก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะยั่วยุศัตรูนะปกติมันหนึ่ง turn เนาะมันจะกลับเป็นสอง turn อันนี้ถือว่าดีเพราะหนึ่ง turn แม่งทำหาอะไรไม่ได้ <laughs> หนึ่ง turn มันทำอะไรไม่ได้เธอฮัลโหลเป็นห้าดาวนะเว้ยเออถือว่าการปรับปรุงแผนรอบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผมส่วนยูนิคอร์นไฟนะครับผมก็ ปริมาณการฟื้นฟู เอช พี ของของตัวเองเมื่อโจมตีนะครับสิบอันนี้เปลี่ยนเป็นยี่สิบนะครับผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยไปนะครับม้าไฟมันไม่ค่อยมีบทบาทในการเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้า อาร์ ที เอ ซีซั่นนี้ผมว่าน่าจะมีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับเพิ่มเกจโจมตีตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเกจโจมตีของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนกับประมาณว่าถ้าออกไปตี skill ไหนก็ตามจะเป็นการเพิ่มเกจให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ ใช้ skill ไหนก็เพิ่มเกจเอ๊ะม้าน่าจะน่าเล่นมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ยูนิคอร์นห้าแสงนะครับผม skill ติดตัวนะครับผม เพิ่มโอกาสที่ตนจะโดนโจมตีติด critical ห้าสิบเหลือสิบห้าอุ้ย ลดโคตรเยอะ ลดโอกาสที่พรรคพวกจะโดนโจมตีนะครับ จากปกตินะครับผม อ๋อ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นการลดของตัวเองนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการลดให้พรรคพวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ถือว่า make sense แต่อารมณ์คล้ายๆกับวาแสงนะฮะ โอ้ พูดแล้วเจ็บปวดวาแสงชิบหาย เอื้อวา นะครับ ยูนิคอร์นธาตุมืดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนกันนะ ก็คือ skill ของน้องถ้าปรับมานะครับผม สะท้อนความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากความเสียหายที่ตนได้รับไปยังศัตรูทุกตัวนะครับ ก็ ปกติมัน สามสิบ ตอนนี้ลดเหลือ ยี่สิบ ก็ถือว่า make sense อยู่เหมือนกันนะครับผม ผู้บุกเบิกนะครับ ธาตุน้ำกับธาตุแสงนะครับผม อ่า ความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี ของตนเองนะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง อ่า อันนี้เหมือนกับประมาณว่าจะทำให้ตัวของ มันตีเบาลงหรือเปล่านะครับผม ความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตัวเอง อันนี้มันเปลี่ยนเป็นความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง ผมมองว่า อ่า แบบไม่ปรับก็น่าจะ work กว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เล่นนะ อืม แล้วก็ ผู้บุกเบิกไฟลมความมืดนะครับผม ไฟลมความมืดปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับประมาณว่าทำ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ผู้บุกเบิกลมนะครับผม หากศัตรูเป้าหมายตายในการโจมตีครั้งแรก ปริมาณความเสียหายจะเพิ่มที่เพิ่มขึ้นต่อศัตรูนะครับ จาก สามสิบ เป็น ห้าสิบ นี่อันนี้แม่งโกงไป เฮ้ย ฮัลโหล คือปกติอะ damage ของน้องเนี่ย สาม จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแรงมากแล้วนะ มันกระจาย damage เป็นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณครึ่งครึ่งเลยหรือเปล่า โอ้เยอะมากนะผม เยอะมาก ถ้าใครที่มีนกแก้วลมจะเข้าใจดีว่า damage มันแรงแค่ไหนจาก skill สามของน้องนะครับผม โอ้ผมว่าปกติก็ one shot แล้วนะ อันนี้คือแบบมึงกะไม่ให้เกิดยันรูดเลยไหมเนี่ย แรงเกินนะครับผม มังกรความมืดนะครับผม อ่า เพิ่มปริมาณความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ สร้างความเสียหายโดยไม่สนใจเอฟเฟกต์ใดๆ เออ เอฟเฟกต์ใดๆเนี่ย เป็นเอฟเฟกต์ที่น่า อันนี้น่ารำคาญมาก เพราะว่าอมตะอะไรแบบโล่นี่จะทะลุไปหมดเลยนะครับผม ที่ต่อต้านความเสียหายของศัตรู monster อันนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าพวกพินพวกอะไรพวกที่มันสามารถชุบได้เนี่ยผมว่าไม่สามารถทำอะไรน้องได้นะครับ มุ้ยมังกรธาตุมืดแม่งโคตรน่าเล่นนะครับผม เหมือนกับประมาณว่ารี skill ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ผู้บุกเบิกสว่างนะครับผม อันนี้ถือว่าดี เมื่อใช้ skill skill ที่สองหรือเปล่านะครับ หรือ skill ที่สาม อยู่ในช่วง cooldown จะลดความเสียหายพรรคพวกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตัวเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็อ่าน่าจะเป็นเมียมะ เมียน้ำนะครับผม หากไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลังให้ถอนให้พรรคพวกจะลดเวลา cooldown ตนเองลงหนึ่ง turn เออถือว่าดีนะครับผมก็เหมือนกับเป็นการ heal ปกตินะ มั่นใจนะครับ อือฮึ แล้วก็ธาตุแสงนะครับผม มอบภูมิคุ้มกันให้กับพรรคพวกที่มี เอช พี เต็มเป็นเวลาหนึ่ง turn อ๋อ แล้วมันจะมอบทำเพื่อนะครับผม มันเต็มหลอดอยู่ชิบหาย อนุบิดลมนะครับผม skill ติดตัวนะครับผม เมื่อฟื้นคืนชีพนะครับ จะใช้ skill อ่ากับศัตรูเป้าหมายที่ฆ่าอ๋อก็เหมือนกับประมาณว่าถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระทืบมันเสร็จปั๊บแล้วน้องตายไปเนี่ยน้องจะสามารถใช้ skill สองแล้วก็แบบไปสวนมันจะอารมณ์คล้ายๆกับ ดี เค อ่ะหรือเปล่า ดี เค หรือ Paladin อ่ะเหมือนกับ feel แบบ Paladin ธาตุน้ำแบบ stun ปั๊บน้องเข้าไปสวนเงี้ย stun พักพวกกูกูเน้นสวนมึงอ่ะเอออะไรประมาณนั้นก็คือประมาณว่าถ้าตัวไหนฆ่าน้องตายน้องจะใช้ skill สองสวนนะครับแต่ไม่ใช่เป็นการเล่นได้เกิดได้ได้เกตนะแต่เป็นการสวนเฉยๆนะครับผม โอเคอ่าพัดไฟนะครับผมพัดไฟมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันสอง turn มันต้องอย่างนี้เพื่อนฮัลโหล พัดไฟบักคำบักลาในที่สุดมันก็มาครับผมโอ้โห โคตร โอ พี ครับผม พัดไฟคือเราต้องพูดถึงพัดไฟก่อนอันดับแรกคือพัดไฟเป็น monster สาย support damage นะครับผม skill สองเนี่ย heal แรงตาม เอ ที เค นะครับแล้วก็ skill สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนะครับการโจมตีเนี่ยถ้าศัตรูตายน้องจะได้ reset skill สามกลับมาทันทีนะครับผมทีเนี้ยคุณลองคิดสภาพจินตนาการไปดูนะถ้า skill สามมาโจมตีสุ่มประมาณแปดครั้งหรือเปล่าผมจำไม่ได้แปดครั้งแล้วถ้าศัตรูติดเกราะแตกใน turn แรกโอ้โหไม่อยากจะพูดที่เหลือเจ็ดครั้งหรือกี่ครั้งอะ damage คือล้วนๆนะครับผมก็บอกได้เลยว่าตายยันตายยันชาติหน้าผมโหแรงจัด นะครับผมแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรพัดมืดนะครับพัดมืดมีโอกาสนะครับผมพัดมืดเพิ่มเกรดให้พรรคพวกนะครับจากสิบห้าถึงยี่สิบเออถือว่าดีเพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าติ๋มมดนะนะครับผมและแสงมืดมันหายากด้วยนะเออเราเราพอรับได้นะครับผมแวมธาตุน้ำเอออีแวมควรปรับเว้ยฮัลโหล โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมห้าครั้งด้วยการโจมตีที่ติดคริเสมอต่อ ต่ออ๋อถ้าเป็นธาตุไฟนี่คือติดคริแน่ๆนะครับผม โดยแต่ละครั้งจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดพลังป้องกันเป็นสอง turn ยี่สถานะของ เอช พี ของศัตรูแย่ความเสียหายก็จะมาเฮ้ยแวมไฟผมว่าน่าจะเล่นเป็นทีมแบบศาสตร์ธาตุไฟได้ตัวนี้น่าปั้นนะครับน่าปั้นมากนะครับอืมโคตรน่าปั้นแวมไฟแวมแวมธาตุน้ำน่าปั้นมากครับผม ส่วนแวมลมนะครับผมก็เพิ่มปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเอฟเฟกต์ตาปัทรับนะครับแวมลมผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยไม่เคยเห็นคนใช้ ส่วนแวมความมืดนะครับผมมีโอกาสเจ็ดสิบจาก เจ็ดสิบห้า เป็น แปดสิบห้า ต่อเอฟเฟกต์อ่า เอฟเฟกต์ปลดพลังนะก็คือไปถอน buff นั่นเองครับตัวนรกนี่ว่าถือว่าใช้ได้นะครับผมแวมมืด skill ปลุกนะครับมีโอกาสอ๋อเราอ่านไปแล้วเนาะ แวมแสง skill ติดตัวนะครับผมหากถูกโจมตีถึงตายจะถอน อ่าเอฟเฟกต์ ลดพลังทั้งหมดที่ตนเองมีอยู่อุ้ย buff โอ้โหแวมมืดเออแวมแสงโกงจังวะโอ้โคตรโกงเลยนะครับผม พิษน่าจะฆ่าได้อยู่นะครับพิษน่าจะฆ่าได้แต่ว่าอย่าให้มันแบบอย่าให้มันแบบใกล้ตายนะครับผมพิษน่าจะพอไหวอยู่ ส่วนอัศวินธาตุน้ำและความมืดนะครับมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับอัศวินความมืดคือแม่งไก่ในตระกูลอัศวินทั้งหมดนะคือไอ้ไอ้ลาพีสเนี่ย ผมว่าธาตุมืดแม่งกะโหลกสุดแล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะเป็น monster สายคือมัน skill มันมันเป็นสายโจมตีเว้ยแต่ว่า monster เป็นสายป้องกันคือแบบอหย่างวะนะครับผมลดเวลา cooldown นะครับจากห้า turn เหลือสี่ turn เออสมควร <laughs> คือโคตรนานก่อนจะได้ skill คือนานมากนอนรอได้เลยนะครับนักธนูเวทนะครับนักธนูเวทส่วนตัวผมไม่ทราบรายละเอียดมากเพราะไม่ได้ปั้น หากถูกโจมตีเป็นธาตุที่ได้เปรียบนะครับผม อ่าพลังจะลดลงสอง turn ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหากถูกโจมตีหากผู้โจมตีเป็นธาตุที่เสมอกันลดพลังโจมตีอ๋อหากผู้โจมตีธาตุที่ได้เปรียบจะจะลดเกราะนะครับถ้าโจมตีธาตุเดียวกันจะหักดาบถ้าเสียเปรียบก็จะทำให้หลับและทำให้มึนงงนั่นเองครับอืมถือว่าดีนะครับน่าเล่นน่าเล่นน่าจะเป็น skill สามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม อ่าธนูธาตุน้ำนะครับผม อ่าโจมตีศัตรูสามดอกใช่ไหมมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเพิ่มโอกาสติดมากขึ้นนะครับหากเป้าหมายติดสถานะอัมพาตจะมีความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมถือว่าดีถ้าในกรณีที่ศัตรูติดสถานะอัมพาตอัมพาตตัวอย่างเช่นแช่แข็ง stun หลับอย่างเงี้ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองครับถือว่า make sense ถือว่าดีเป็น monster สามดาวนะ ธาตุไฟนะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างความเสียหายต่อเนื่องอันนี้ก็งั้นๆนะอืม ธาตุน้ำไฟความมืดนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลดความเร็วนะครับอืมก็งั้นๆอยู่เหมือนกันนะครับลมแสงนะครับผมปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสี่ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม base stat เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ธาตุแสงนะครับก็จะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อธาตุแสงอันนี้จะเป็น monster ที่แบบมีแค่เพราะแค่ธาตุแสงก็เพิ่ม damage ขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุความมืดนะครับมีโอกาสไม่สนโอ้ถือว่าดีเพิ่มโอกาสไม่สนพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนเอฟเฟกต์ ของแต่ละที่ตัวเองมีอยู่นะครับเอฟเฟกต์เสียงก็อารมณ์ประมาณว่าถ้า buff ฟ้าเยอะก็จะไม่แบบก็จะตีแบบทะลุ def อะไรประมาณนั้นนะครับผมความเสียหายจะไม่ถูกปรับตามการเปลี่ยนแปลงของเอฟเฟกต์ ความเสียหายจะถูกปรับตามการเปลี่ยนแปลงของเอฟเฟกต์อารมณ์ประมาณว่าถ้า buff ได้เออ buff ฟ้าหมดปั๊บก็ก็โอกาสก็จะการตีทะลุ def ก็จะน้อยลงไปนะครับผมทีเนี้ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์ปลุกพลังของ monster บางตัวก็คือเหมือนประมาณว่าถ้า awake ขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะได้ค่า status ที่อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ตัวแรกวาคิริธาตุมืดนะครับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับจากความต้านทานเป็นอัตราติด critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า make sense นะครับราชินีทรายนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือจินธาตุไฟนั่นเองครับเปลี่ยนจากแม่นยำเป็น speed ถือว่าดีเพราะว่าจินตัวจินเองมันช้านะครับและที่สำคัญคือตัวจินเนี่ยมันไม่ได้มีบทบาทมากก็คือถ้ามันช้าแล้วมัน build rune ยากมากเพราะว่าตัวจินเนี่ยมันทั้งเป็นตัวที่ป่วนก็คือรี skill แล้วก็ทำในเรื่องของการแจก debuff แดงค่อนข้างดีมากๆแนะนำว่าเออดีการปรับ speed เนี่ยทำให้ตัวนี้น่าเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็สาวขุนนรกธาตุมืดนะครับผม มีตอนแรกเนี่ยเป็นค่าความต้านทานทีนี้เปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์เสริม skill นะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริม skill ออกหนึ่งอย่างนะอืมน่าน่าจะดีขึ้นนะสำหรับในเรื่องของเคียวมืดนะครับผมอืม แล้วก็เปลี่ยนสถานะของ monster บางส่วนนะครับผมทูตสวรรค์นะครับไอ้พวก Ark นรกทั้งหลายนะครับผมอ่าก็จะเปลี่ยนขึ้นนะครับผมก็ในเรื่องของ speed เพิ่มขึ้นห้านะครับผม Ark เนี่ยตอนแรกมันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะในกรณีที่ปลุกตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อย ก็เพิ่มขึ้นมา ห้า นะครับถือว่าใช้ได้นะครับผมเพิ่มผู้นำสำหรับ monster บางตัวนะครับผมก็คืออ่า พัดนั่นเองครับผมพัดก็คือเป็นพวกมันจะมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนาะ อ่าธาตุน้ำนะครับผมเพิ่มความเร็วให้กับ monster ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเนื้อหาคิวอ่าธาตุธาตุไฟนะครับเพิ่มพลังป้องกันให้กับ monster สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเนื้อหากิลนะครับธาตุลมเพิ่ม เอช พี ให้กับพวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเนื้อหากิล make sense นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนผู้นำของ monster อ่านี้เป็นสามดาวนะธาตุไฟก็ตอนแรกนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันให้กับ monster ใน arena ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เพิ่มความเร็วให้กับ monster ใน arena ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่า make sense นะครับแล้วก็อธิบายนะครับปรับปรุงอธิบาย skill ของ monster นะครับนักนักระบำธาตุมืดนะครับพัดมืดนั่นเองครับก็เป็น skill ที่สามหรือเปล่าโจมตีศัตรูสี่ครั้งครับการโจมตีจะมีมีดนะครับเร้นลับที่ซ่อนไว้เพื่อสร้างความเสียหายโดยไม่สนใจเอฟเฟกต์เสริมพลัง ที่ลดความเสียหายใดๆของศัตรูความเสียหายจะยิ่งเพิ่มขึ้นถ้าหากศัตรูของตนเองแย่ลงนะครับผมถือว่า make sense นะครับอ่ะ โดยภาพรวมนะครับที่ที่ผมวิเคราะห์มานะตระกูลที่น่าเล่นมากขึ้นอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของตระกูลวานะครับในการผัดอัพ patch เนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบหนึ่งครับในเรื่องของไอตัวสไนธาตุไฟมันมันโหดเกินมันมันเก่งเกินไปมัน โอ พี มากคือการที่ monster สี่ดาวมันเกาะแตกสอง turn ใน skill passive มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจมากน่าเกลียดมากใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็อาคำแหน่งของลูลูคือดีแล้วที่เพิ่มในเรื่องของ skill cooldown ไปเพราะว่าตัวของน้องเองแม่ง cooldown โคตรไว <laughs> นะครับผมอันนี้ดีแล้วอันนี้ผม make sense เห็นด้วย แล้วก็ โอนิมุชะทุกธาตุผมโอเคผมผมรับได้เพราะว่ามันโกงไปจริงๆอย่างโอนิมุชะมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับผมคือมันแรงมากนะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้สุดก็คือวาแสง <laughs> วาแสงฮัลโหลเพื่อน skill passive มึงลดคีสามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงดิไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย เท่าที่ใช้งานมาเองเนี่ยนะอันนี้เราบอกจากประสบการณ์ที่ใช้มาจริงๆเอาตรงๆนะ มันไม่ค่อยลดเว้ยฮัลโหล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูว่ามึงไม่ไม่ต้องมีอะไรให้กูแล้วจริงๆไม่ต้องมีอะไรให้แล้วจริงๆเออเอาเปลี่ยนจากลดคีแม่งเป็นฮิวดีกว่าไหม <laughs> แม่งรำคาญละคือไม่ได้ buff ให้เก่งขึ้นนะ buff แม่งแบบให้มันกากลงหรือเปล่านะคืออันในมุมมองผมนะคือตัวตัวแก้ของวาแสงมันมีเยอะนะอย่างแพนด้าเอยอย่างเงี้ยเออแพนด้าโอนิเอยอย่างเงี้ยแบบแม่งแบบ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะงูเอ เขาเรียกว่าอะไรวะไอตัวเมียมืดเอยอย่างเงี้ยมันสามารถฆ่าได้นะเว้ยจริงๆผมพูดเลยว่าไอตัววาแสงมันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น เออถึงแม้ว่าจะมีการ support ในเรื่องการอ่า reset cooldown skill มาก็ถือว่าโอเคถือว่ารับได้แต่ว่าเออการปรับปรุงในเรื่องของ skill cooldown ถือว่าโอเครับได้แต่ ลดคีนี่นะมันใช่ปะวะมันใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นอีกธาตุหนึ่งที่น่าเล่นก็น่าจะเป็นตระกูลม้าตระกูลม้าเนี่ยถือว่าได้รับการ buff ที่ค่อนข้างชื่นน่าชื่นตาบานมากม้าแต่ม้าลมไม่ต้อง buff แม่งเก่งอยู่แล้วไอ้นั้นมันมันไม่ต้อง buff หรอกมันเก่งอยู่แล้วครับแต่ buff buff ธาตุไฟเนี่ยไฟมันไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะแล้วก็ buff ธาตุน้ำ buff ธาตุน้ำถือว่าน่าเล่นมากขึ้นนะครับอ่ะโดยภาพรวมใน patch patch นี้ผมให้คะแนนนะแปด ที่หักไปสองคะแนนวาแสงล้วนๆครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในเรื่องการอัปเกรด patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี monster ตัวไหนที่แบบโดนไปกับผมด้วยก็โหวกเวกเวฟายได้นะครับผมก็เป็นเรื่องสนุกเฮฮาเฮฮาแล้วกันเนาะอย่าไปใส่ใจมากมายนะครับผมโอเคอย่างเกมก็คือเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ See you next time นะจ๊ะขอโทษที่หายไปหลายวันนะครับ